ณเดชน์ ญาญ่าล้างอาถรรพ์เปิดเบื้องหลังลายกินรีใกล้ได้ดูแล้วหลังรอมาเป็นปีลายกินรีเป็นละครชุดของไทยผลิตโดยบริษัทแอดอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัด สร้างจากบทประพันธ์ของพงศกร หรือนายแพทย์พงศกร จินดาวัฒนานำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา ก่อนหน้านี้แฟนคลับต่างพากันลุ้นหนักมากว่าเมื่อไหร่ที่จะได้รับชม เพราะหลังจากที่ปล่อยภาพ fitting ไปเรียบร้อยแล้วนั้น กลับไร้วี่แววละครจะ on air เมื่อไหร่ และจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ผ่านเวลามานานนับปี และหลังจากที่แฟนๆรอคอยมานานข่าวดีล่าสุดก็ดูเหมือนว่าละครเรื่องนี้เตรียมลงจอฉายให้ได้ชมกันแล้ว แต่ก็ต้องรออัปเดตอีกครั้งว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหมอพงศกรเจ้าของบทประพันธ์ แฮชแท็ก ลายกินรีได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าถึงเวลาของออกหลวงอินทราชภักดีกับแม่หญิงพุดซ้อนเสียทีนะครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆ ขอบคุณณเดชน์และญาญ่ารวมถึงทีมงานทุกท่านมากๆนะครับ ที่สู้ไม่ถอยได้เห็นทุกคนวันนี้เหมือนได้เห็นตัวละครมีชีวิต แล้วเดินออกมาจากหนังสือฝากติดตามด้วยนะครับ